ถึงโรงแรมที่เชียงคานแล้วนะครับ ไม่ใช่โรงแรมที่เราพักนะฮะ แต่ว่าหรูมาก
นี่ก็ไปคืนแล้วมานั่งนอน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับ
ผู้สนใจว่า โอ้ยทำไมบันไดเขา ขั้นได้ต้อง
สูงเออกิน
สูงมาก
บันไดสูงมากครับ เดินดีๆนะครับระวังสะดุด
ทำไมอ่ะทำไมขั้นได้ต้องสูงหรือว่าเขาให้หยุด ไม่ให้เดินเร็ว
ผมว่าอย่างนั้นแหละ
เนาะ
นะฮะ นี่ครับถึงข้างบนแล้วนะครับ นี่ดูข้างด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดูวิวด้านนอกนะครับ ตามไปนะตามไปตามไป
ห้องอะไร อ๋ออุ้ยน่ารัก น่ารักน่ารัก
นะครับที่นี่เขาชื่ออะไรนะครับโรงแรม
ชิคค่ะ
ชื่อ
ชื่อชิค โรงแรม chic เชียงคาน นะครับ
ชมวิว
อ๋อนี่เป็นห้องส่วนตัวของ ผู้จัดการ โอ้โห ระเบียงยาวมากฮะ กว้างมากฮะ เราจะเห็นโอ้ยมันมืดไปหน่อย
อุ้ยเย็นจังเลย
นะครับ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ เห็นแม่น้ำโขงกว้างมากนะฮะ
เห็นสาวลาวไหมสาวลาว
เห็นสาวลาวที่อยู่ฝั่งนู้นไหมครับ
ลูกน้องกูเอง
<laughs> เอากลับไปซักผ้านะฮะ
ตอนนี้หมอกลงแล้วนะครับ หมอกเริ่ม
ตอนนี้หมอกเริ่มลงนะฮะ อากาศเริ่มดีมาก นะครับ สวยบรรยากาศดีมากครับ โรงแรมชิค
ชิคเชียงคานครับ
นะฮะ มีโอกาสก็มาได้นะฮะ
ใช่ครับ